สวัสดีป้าลุงก่อน กราบสวัสดีจ้าพี่น้องปอกปลายเบอร์สุขุสุขคนจ้าพี่น้องทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยและต่างประเทศพี่น้องจ้ากราบสวัสดีทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เขามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เด้อ มาเลยกินข้าวนำกันจ้าป่นกบใส่หน่อไม้ส้มนี่ของแซ่บ แล้วก็มีปลาเค็มไข่พี่น้อง ปลาเค็มไข่ ไข่ไข่เหมือนปลาส้มนะจ้ะพี่น้องถ้าพี่น้องได้เพิ่นเคยกินเพิ่นสิฮู้เนาะนี่ปลาเค็มไข่เต็มท้องเลย ไข่เต็มท้องเลย นี่ ของฝากจากแม่ แล้วก็ผักกาดผักกะสิมาหมักดินใหม่ หน่อไม้ไร่ต้มดอกขิงของแซ่บเนาะ <laughs> เลียมืออีกแล้วคนก็กินกับข้าวเหนียวมาแซ่บๆนำกันจ้ะ ของแซ่บบ้านเฮา ขอบพระคุณคุณแม่หอบมาให้ลูกกินขอบคุณหลายๆอันนี้กบกับน้องสาวซื้อมาให้เนาะขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อน้องเอ้ย ซื้อกบมาให้กิน อืม ลงมืออะ จ้ะหิว หมักดินใหม่
อย่าไปตากฝน เข้ามา
จ้ะ มาให้เบิ่ง พี่น้องเคยกินอยู่บ่ดอกขิง แถวภาคอีสานเฮาอาจสิฮู้เนาะ ดอกขิง กินกับแกงหน่อไม้นี่แซ่บแซ่บ กินกับป่นกบก็แซ่บ อืม ปลาเค็มไข่ ไข่เต็มท้อง หน่อไม้ มีแต่แนวแซ่บๆ ขอบใจแม่เอามาให้ลูกกิน หอบมาแต่ฝั่งลาวพุ่น อืมแซ่บ อืม ดอกขิง มักแฮง ดอกขิง บ่ได้กินหลายปีละ ข้าวอยู่บ้านได้กินอยู่ นี่ข้าวเหนียวของแม่คือกันงามงาม นิ่มดี มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้า คำใหญ่ๆ คุย อืม หน่อไม้ไรเนี่ยก็หากินยาก มันจะอยู่บ้านเฮาเนาะ จังได้กิน
เดี๋ยวไม่ต้องไปนะเปียกแล้วไม่ต้องไปนะ ไปก็เลิก เอาไปเก็บ จะเลิกป่ะไม่เลิกไม่ต้องไปนะ
แซ่บๆบรรยากาศฝนตก
เลิกเอาไปเก็บ
อะไรเนี่ย พอเชียร์อะไรเนี่ย
เอาติดน้ำ ไม่รู้อยู่นะขาวนะ
เสียงน้องพอด กินกับดอกขิงเข้ากันเข้ากันป่นกบ
แม่พ่อ
แซ่บ
ยังยังยัง
ขอบใจหลายๆน้องสาวซื้อกบมาฝาก แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ
เขาบอกให้ปิด
กว่าสิได้กินอาหารบ้านเฮา แบบนั้น ถ้าแม่บ่ขึ้นมาก็บ่ได้กิน ปลาเค็มไข่
นะ
แซ่บแฮง ฝนยังหย่อยอยู่ อืม แซ่บ อืม แซ่บแฮง อืม มังลินฟ้า เสียงรถ
แอน
ให้รถเข้าไปก่อนเสียงมันดังจ้ะพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆนำกัน
เปียกแล้วนะเปียกแล้วไม่ต้องไป
ปลาเค็มไก่โอ้ปลาเค็มไก่พะนะ
อยู่กับน้องสาว อยู่กับน้าสาวเนี่ย
ปลาเค็มไข่ แซ่บๆ
ไม่ต้องไป มากินข้าวเลย
กินกับหน่อไม้ส้ม แซ่บ คำใหญ่ๆคุยเลย อืม แบตเบิด แบตเบิดพี่น้อง ลืมสากแบตโทรศัพท์ อืม ของแซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้จ้าไปได้จ้ะ แบตเบิด